สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ เรา ตารางของเราก็คือวิ่ง Progressive Run 8 กิโลนะครับ Progressive Run เนี่ย ก็จะคล้ายๆ Progression Run นะครับ ก็คือเป็นการเริ่มต้นอย่างช้าๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะ ก็เริ่มต้นช้าแล้วก็จบ ด้วยความเร็ว อาจจะเป็นแบบ ความเร็วแบบเพจแข่งหรือเร็วกว่าเพจแข่งอะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างของผมวันนี้ก็ จะเริ่มต้นที่เพจ5ครึ่งนะครับ ไปจบที่ เพจ420นะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มความเร็วทุกๆ1กิโลนะครับ จริงๆแล้ว Progressive Run เนี่ย ฝึกได้หลายรูปแบบ อาจจะฝึกเป็นช่วงเวลาอย่างเช่น 20 นาทีเพจ5ครึ่งนะครับ 20 นาทีต่อมาเป็นเพจ5ถ้วน หรือว่า 20 นาทีสุดท้ายเป็นเพจ4ครึ่งอะไรประมาณนั้น แต่ของผมก็จะวันนี้ก็จะ ใช้การฝึกแบบค่อยๆลดความเพิ่มความเร็วทีละ1กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเตรียมตัวข้างล่างกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับเราเจอพี่ต้นกับโค้ชเจมส์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอีกแล้วเหรอ
นะครับ วันนี้ 8โลไหวไหม
โอ้สบายครับสบาย
ไหวนะ
สบาย
สบายกันเหรอผมเหรอ
อ่า
8โลไหวไหม
น่าจะแย่
เดี๋ยวก็รู้กัน กับพี่แป๊ะเจ้าประจำสวัสดีครับ
โป๊ป่ะวันเนี้ย
วันนี้ไม่คาดผมสีม่วงมาแล้วหรอ
คาดครับ
เอามาไหม
อยู่ไทยรถ
แล้วคราวที่แล้วบอกเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่ะ
ยังไม่ได้ซื้อ
ปะโถ นี่ครับ ลบไปหน่อยสิ
นี่
ดูของกิน
20 บาทค่ะ
ดู ฮะเท่าไหร่นะ
20
อันนี้ข้าวเหนียวอะไรครับ
ข้าวเหนียวหน้าปลาค่ะ
อันนี้แหละครับ
สังขยาค่ะ
มีให้ชิมไหม
ชิมได้เลยค่ะ ชิมไหมคะไหมคะ
อะไรนะชิมไหมคะโอ้ตายแล้ว
เหนียวหน่อยนะคะ
ไม่ฟังไม่ดูหน้าลูกเลยชิมไหมคะ
งานออกรับเถอะวันนี้
อันนี้เราอยู่สนามอะไรครับ
รีบัว
กลีบบัวครับ
กีบบัวกาญจนบุรีครับพอดีมีคนถามมาในคอมเมนต์สนามอยู่ที่ไหนนะครับ
อ๋อ
อุ้ยคอมเมนต์รันแบบยาวลึดเลยฮะ สนามกีฬากลางกีบัวกลาง
2 คอมเมนต์
สนามเราสวยมากนะพี่ก้อนนะ
ใช่ครับ ปีหน้าก็จะมีไทยลีกเตะที่นี่แหละครับ
ใช่เป็นรังเหย้า
ทีมพลังการได้ขึ้นชั้นไป นะครับ วันนี้วิ่งอะไรเนี่ย 5,000 3 เซต ไป วอร์มกันเสร็จยังวอร์มกันเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อันไหนกลุ่มสองไหนกลุ่มสองอันนี้กลุ่มสอง ไหน
พี่เราอะกลุ่มสี่
<laughs> อันนั้นอะไรล่ะกลุ่มอะไรอ่ะอ๋อ กลุ่มเท่าไหร่วันนี้ ฮะ
6 ครึ่ง
ไปกับอาจารย์บิ๊กคุมไป
ไล่ไปเรื่อยครับ
อ๋อไม่ได้เริ่มจาก7เลยเหรอเริ่มจาก6 ครึ่งเลยเหรอ
เปลี่ยนดิวเมื่อกี้เปลี่ยนดิวเมื่อกี้
ป้าคนนึงบอกไว้ว่าให้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เลยว่าล่วงก่อนแน่เดี๋ยวดูเลยว่าล่วงก่อน ไอ้นะนักวิ่งแต่งหน้า
แล้วมันรู้ว่ามีรายการ
แต่งหน้าสวยเลย
แต่งกันทุกคนเลย
หน้าแน่นเลยนะ
ปกติไม่มีกล้องไม่แต่งกันมา
ปกติมานี่หน้าสดนะ วันพฤหัสนี่หน้าเต็ม
นี่ นี่แต่งตัวสวยทุกวันเลยนะ
สวยทุกเอ้ยคราวนี้อันนี้ชุดธรรมดาเขา
ชุดธรรมดา
อันนี้ชุดธรรมดาเขาแบบแล้วครับ Progressive Run โลแรก
เอาเด้อ
ครึ่งครับ
อันนั้นอะไรอ่ะ รถด่วน โลแรกครับของผม521
ทำไมพี่ทิพย์อยู่นี่อ่ะ
525เว้ย
เฮ้ย
เห็นไหม
เรากลุ่มไหนเนี่ย เราอยู่นี่ได้ไง
534ดีครับ ตามหัวหน้าไปเลย ของผม514ครับโลที่2เดี๋ยวดูคนอื่นว่าเท่าไหร่518มาแล้ว
519
ไปครับไปกันต่อ เข้าโลที่3
510
ไปลั่นตอน4:50
หนึ่งสู้ๆครับ
ไปจบมา8 โล
ครบแล้วเนี่ย
กลุ่ม2ครับ
โอ้โหลูกค้าเยอะวิ่ง จะดูตอนจบเทียบเลยจะดูตอนจบแป้ง
พี่นับหัวไว้นะ
จะดีแล้วนะ
ดูตอนจบเลยกี่คนเลย
สีขาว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 
อ้าวแต่ไม่ไหนบอกไม่อายครับ โกหกเพื่อนอีกแล้ว
มีกล้องมาต้องมาวิ่ง มันไม่มีกล้องถ่ายมา
แต่เน้นปิดท้ายให้ครับคอยดันให้นะ
พระโลกที่ยาตรงเลยวัดเข้าไม่ดัง
โลที่3ครับ ของผม504ทีมงานบันทึกภาพครับ ไปแล้วครับ1คน4โลครับ502ครึ่งทางแล้วไปกันต่อ โลที่5ครับ450พอดีเลย ต้องดูว่าคนอื่นเท่าไหร่
จะอยู่สองรอบนอกรอบเลย
อันนี้อะไรครับ
โอ้กูดาวแล้วอ้าว
กิโลที่6ครับ447อย่าหยุดครับอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุด
ร้อย ขึ้นนะ โดนเขาแล้ว
โลที่7ครับ
รอบที่8แล้ว
433
431
แบงค์ยังอยู่ครับแบงค์
รอบสุดท้ายเพื่อน
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ไป
ไปบ้างไปบ้าง
ตอนนี้415ไปแล้ว โอ้ครบครับ416พอก่อน เอ้ยโอ้ยครบแล้วครับ8โล หนักเหมือนกัน
ใครจบดีใจด้วยครับ ใครจบก็ดีใจด้วยครับใครไม่จบก็แก้ตัวรอบหน้าครับ
หัวหน้ายังไม่พอครับ เอาโบไปเป็น pacer
เอาไว้โชว์ไว้โชว์
ไปครับไปครับสวยไป ไปครับไปครับเอาให้ครบครับ เอาให้ครบครับเอาให้ครบครับ ครบเรียบร้อยครับ 8K 8K ของผมจบที่ 39.14 นะครับ ก็ถือว่าได้ตามโจทย์ที่ตั้งไว้ จะมีก็ โลแรกกับโลสุดท้ายที่เร็วเกินโจทย์นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไป cool down กันต่อ ครับ ครบยังครับอาจารย์
อีกโลนึง
อีกโลนึงอีกโลนึงสองรอบ ไปครับ
กลุ่มสองเรากลุ่มสองกลุ่มสองเหลือ3คนครับกลุ่มสอง
<laughs> สมาชิกทิ้งกันไปแล้ว ไปสบายกันหมดแล้ว <laughs> ไปสบายกันหมดแล้ว
เองใช่ป่ะ550ผมตายดีกว่า ตาย5โลเหมือนกัน
แล้วสรุปพี่เจมส์ได้กี่โล
ได้5โล
แล้วเริ่มจากเพจอะไร
55 545
แล้วก็ไต่ลงมาเรื่อย
ไต่ลงมาเรื่อยจนเหลือ450แล้วสุดท้าย
สวยนี่
เดี๋ยวส่งให้ดู
แอนได้กี่โลครับ โอ้โหเลยเหรอ นี่ขนาดซ้อมน้อยนะ ทิปได้กี่โล
4 โล
4 โลรองเท้าใหม่4 โลครับ
ไม่ใช่แก้วอะไรนะ
อันนี้กินกี่โล
ฮะ
ไม่ใช่วิ่งนะกินกี่โล
วิ่งได้8 โล
ไม่ได้ถามไม่ได้อยากรู้ว่าวิ่งได้กี่โล
วอร์มอีก2 โลเป็น10 โล
ยังจะพูดไม่จบอีก ไปได้กี่โลครับ
8 โล
8 โลตามโจทย์นะ จบไหมครับวันนี้
ไม่จบครับ
ได้กี่โล
3 โล 4 โลมั้งจำไม่ได้
ทำไมรีบออกล่ะ
ปวดฉี่ปวดฉี่
อ๋อปวดฉี่เลยไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
พอกลับมาวิ่งไม่ได้เข้าไม่ได้แล้วเหนื่อย
อ๋อไม่ฉี่ให้เสร็จก่อนล่ะ
ฉี่แล้วตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้น
เขาหน้ายืมชวนด้วยนะ
หัวหน้า10 โลคนเดียวเลยวันนี้
หัวหน้า10 โลคนเดียว
แถมให้แถมให้ ครบแล้วครับ Progressive Run 8K แล้วก็ cool down เรียบร้อยครับ cool down 10 นาที วันนี้ 8K ก็เป็นไปตามเป้าตามโจทย์นะครับ ก็คือค่อยๆเร็วขึ้นทุกๆกิโลนะครับ ก็มีกิโลสุดท้ายกับกิโลแรกที่เร็วเกินนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ Progressive Run อาจจะไม่ต้องเร็วมากนะครับ แต่ก็แบบค่อยๆเพิ่มระยะ อาจจะไม่ต้องถึง 8 โล อาจจะลองแค่ 5 โลก่อนก็ได้นะครับ แต่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ start easy finish hard นะครับ เริ่มช้าๆ แล้วก็จบเร็วขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวไป ล้างหน้าล้างตาหน่อย พักเหนื่อย นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ลาไปก่อนครับ
เราต้องย่อไหม
ต้องย่อเหรอวะ เอ้าบังข้างหลัง